สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีตุลหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at tarot by Luktan เลยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Ten of Wands King of Swords นะคะ Page of Wands Four of Swords Seven of Pentacles Eight of Swords นะคะ King of Wands Three of Wands Queen of Cups และใบสรุปท้ายของคุณคือ Nine of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีตุลเนี่ยวางแผนระยะไกลนะคะ มีโอกาสที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support สนับสนุนนะคะ งานรุ่งพุ่งแรง เก็บเกี่ยวความสำเร็จนะคะ แต่ก็ยังมีความเครียดวิตกกังวลค่อนข้างสูงค่ะ ในมุมของการงานแล้วก็การเงินนะคะ Three of Wands ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าคุณเองจะวางแผนไปในระยะไกลนะคะ King of Wands แล้วก็ Queen of Cups ขึ้นมาบ่งบอกว่าตัวคุณนะคะจะมีทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณนะคะ คุณจะทำงานด้วย passion แล้วก็มีความเมตตานะคะ จริงใจให้กับคนรอบข้างค่ะ การภาวะของความเป็นผู้นำของคุณดูจะค่อนข้างดีแล้วก็สมดุลเนาะ มีทั้งหยินทั้งหยางนะคะ มีโอกาสที่จะแบบว่างานก็ได้ด้วย แล้วก็ได้จิตใจของคนด้วยค่ะ แต่ Ten of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าช่วงนี้แบบงานมันจะรุ่งพุ่งแรงนะคะ งานมันมันเหมือนกับแบกรับความรับผิดชอบอะไรค่อนข้างสูง คุณจะค่อนข้างเหนื่อยนะคะ และอาจจะมีภาวะในการเครียดได้ แต่สิ่งที่คุณทำอะค่ะ ผลลัพธ์ที่คุณได้เนี่ย แต่มาว่าคุณจะมีโอกาสในการเก็บเกี่ยวความสำเร็จ งานที่เคยแบบทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะออกดอกออกผล ทำให้คุณนะคะ มีภาวะที่แบบเหมือนได้รับโอกาสเข้ามาค่อนข้างเยอะ King of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าตัวคุณจะมีภาวะเป็นผู้นำที่เฉียบขาดมั่นคงนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะสามารถตัดสินใจอะไรได้แบบชัดเจนนะคะ มีวางแผนแล้วก็มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองค่ะ Page of Wands ขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ อยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ อาจจะอยู่ในช่วงที่ภาวะที่เราคิดทบทวนนะคะ ว่าจะไปต่อยังไงบ้างนะคะ แต่ Eight of Swords แล้วก็ Nine of Swords ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณจะยังค่อนข้างอยู่ในภาวะที่เครียด อาจจะเดือนนี้งานอาจจะเยอะค่ะ มันอาจจะทำให้เราเครียดวิตกกังวล แต่ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม Eight of Swords วันนี้คุณเครียดก็จริง คุณคิดว่าแบบปัญหาไม่มีทางออก หรือว่ารายล้อม หรือว่างานมันแบบยุ่งรอบตัวเลยเนาะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วค่ะ คุณขอความช่วยเหลือกับคนอื่นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะสามารถแบ่งเบาภาระให้กับคุณได้ ตัวของ Ten of Wands เนี่ยจะบอกว่า คุณจะแบกรับอะไรไว้เยอะ แต่ว่าถ้าคุณกระจายงานค่ะ คุณจะเบากว่านี้ อยากให้ชาวราศีตุลเนี่ยพยายามกระจายงานให้คนอื่นช่วยคุณบ้างนะคะ คุณจะพ้นจากความเครียดวิตกกังวลของตัวเองได้ บางครั้งอะค่ะ หลากหลายหลายอย่างเนี่ยแค่เล่าก็เบาลงนะคะ พยายามแบบกระจายงานให้คนอื่นทำได้ค่ะ ไม่ต้องแบกไว้คนเดียวเนาะ ในมุมของการเงินเนี่ย ตามมองว่าการเงินจะมีการวางแผนระยะยาวนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญค่ะ อย่าทำตัวเป็นฮีโร่ที่ต้องแบกทุกอย่างไว้กับตัวเองนะคะ สิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้จะออกดอกออกผล การเงินจะมีเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าตัวเราเองค่ะ อาจจะไปโฟกัสที่ปัญหานะคะ อยู่กับฝันร้ายของตัวเอง มันเลยทำให้เราค่อนข้างเครียด วิตกกังวลค่อนข้างสูงค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ ปัญหามันมีสองแบบเนาะ แก้ได้กับแก้ไม่ได้ แก้ได้อะค่ะ อะไรที่แก้ได้เรากลับมาโฟกัสตรงนั้นนะคะ แก้ไม่ได้บางทีเราก็ต้องปล่อยวางเนาะ มันเหมือนกับเราอะค่ะ จะต้องกลับมาวางแผนใช้ความรู้ความสามารถของเราวางแผนระยะยาวค่ะ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้าเราจะลงทุนอะไรใหม่ๆ สามารถทำได้ ขอให้ไปโฟกัสที่เป้าหมายของเราค่ะนะคะ การเงินเนี่ยถามว่าช่วงนี้อาจจะเครียด แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีผลลัพธ์ที่ดีกำลังจะรอคุณอยู่ ขอให้คุณเปิดใจลองพูดคุยกับคนในครอบครัวดูก็ได้นะ บางคนเนี่ยแบกรับภาระเป็นฮีโร่ที่แบบต้องแบบ support คนรอบข้าง แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ คุณสามารถบอกเขาได้ว่า เอ้ย ตอนนี้เราไม่ไหว สามารถที่จะบอกเขาได้ว่า เอ้ย เราแบบ เรา เราขออนุญาตว่าตอนนี้ยังไม่ได้ support ตรงนี้นะ บางทีอะค่ะ แค่บอกอะมันทุกอย่างมันก็เบาลง หรือว่าเขาเองอาจจะหาทางที่จะช่วยเหลือคุณได้ แต่มองว่าคุณยังมีคนที่พร้อม support คุณ เพียงแต่คุณนะคะไม่กล้าที่จะแบบขอความช่วยเหลือ หรือว่ากลัวว่าความช่วยการขอเป็นความช่วยเหลือจะเป็นการอ่อนแอ ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ การรับบ้างก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็น energy ที่ได้ทำให้คุณผ่อนคลายลงได้ค่ะในส่วนของการเรียนนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ อาจจะมีการวางแผนระยะไกลในเรื่องของการเรียน เดือนนี้ค่อนข้างเรียนหนักนะคะ แล้วก็ความเครียดค่อนข้างสูง แต่พี่ตั้งอยากให้น้องๆชาวราศีตุลมั่นใจอย่างหนึ่งว่าเราทำทุกอย่างมาเต็มที่แล้วอะค่ะ เวลาที่เราทำอะไรเต็มที่แล้วอะค่ะ มันเหมือนกับผลลัพธ์ออกมายังไง เราควรจะยอมรับนะคะ วันนี้ความเครียดมากเกินไป บางทีมันอาจจะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกเลยนะ ในมุมของพี่ตาเนี่ย พี่ตามองว่าวันนี้ถ้ามีอุปสรรคปัญหาค่ะ หรือว่ามีความเครียดในเรื่องของการเรียนพยายาม release ออก ลองปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ ลองเรียนพิเศษเพิ่มเติม หรือนะคะ เรียง priority ของของการเรียนการสอบเนาะ วันนี้วันไหนที่มีอะไรที่แบบเราจะส่งงานวันไหนอะไรยังไงบ้าง หรือว่าแบบว่าสอบอะไรวันไหนอะไรอะไรสอบก่อนอะไรสอบหลัง มันไม่ได้แปลว่าเราอะค่ะ มันจะต้องแบบอ่านอะไรที่แบบ เอ่อ ที่แบบสอบก่อนตลอดไป บางครั้งอะบางวิชาเราอาจจะต้องใช้เวลาเยอะ บางวิชาค่ะ แบบอ่านรอบเดียวเออนี้เป็นวิชาที่เราถนัดอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบเราใช้เวลาให้ถูกต้องมากกว่านี้ แต่วันนี้รู้สึกว่าเราพยายามเยอะค่ะ แต่พอเวลาเครียดเนี่ย มันเหมือนบางทีมันคิดอะไรไม่ออก พยายาม release หรือว่าปล่อยออก หรือว่าลองถาม คนอื่นดูเนาะว่าแบบเราติวกับเพื่อนติวกับอ่าคนอาจารย์อะไรปรึกษาอาจารย์ดูพี่ตามมาว่าผ่อนคลายมากขึ้นจะได้คะแนนดีขึ้นได้นะคะสำหรับเดือนนี้มันไม่ได้บอกว่าคะแนนแย่แต่มันบอกว่ายิ่งเราเครียดเรายิ่งคิดอะไรไม่ค่อยออกมีเวลาก็แบบลองไปติวกับเพื่อนดูหรือว่าลองพูดคุยความเครียดของเราให้กับแบบคนรอบข้างฟังอะค่ะมันก็จะผ่อนคลายได้อาจจะได้คะแนนดีขึ้นได้นะคะในมุมของความรักค่ะคนโสดเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่เข้ามาหาคุณได้นะคะอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือธาตุลมเมถุนตุลกุมเข้ามาได้นะคะแต่ว่าตัว energy ของคุณเหมือนคุณไปโหมเรื่องของการงานนะคะอาจจะทุ่มเทเรื่องงานค่อนข้างหนักค่อนข้างจะเป็นภาวะที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยปัญหาอยู่รอบตัวยังไม่พร้อมเปิดใจรับใครแล้วก็ยังอยู่กับฝันร้ายของตัวเองอยู่ค่ะตัวของ Four of Swords เนี่ยคุณเองอาจจะต้องพักก่อนในเรื่องของความรักนะสำหรับคนที่เป็นคนโสดเนาะแต่มองว่าเอ่อมันเหมือนกลับมาคิดก่อนก็ได้ค่ะถ้าวันนี้เราไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรแต่พี่ตามองว่า energy ที่เข้ามามันก็เป็นคนที่ดีๆมาเป็นให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนที่ดีหรือว่าเป็นคนที่เราจะแบบสะสมเป็นแบบนับแต้มกันไปก่อนได้ค่ะวันนี้ถ้ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าลืมที่จะแบบเปิดใจให้กับความรักดีๆนะคะแต่มองว่าความรักดีๆยังมีอยู่ในโลกอะค่ะถ้าเราไปโฟกัสว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเราจมอยู่กับอดีตอะหรือว่าเรากลัวบล็อกตัวเองไม่เปิด energy ให้ใครเนี่ยมันก็ยากที่จะมีใครเข้ามาได้เนาะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะเดือนนี้อาจจะมีความอึดอัดมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่แต่มันมาส่งผลมาจากเรื่องของการที่เราไปโฟกัสเรื่องงานมากเกินไปจนอาจจะลืมดูแลคนใกล้ตัวนะคะบางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงการหาเงินคิดถึงการเก็บเงินแต่งงานเก็บเงินเพื่อสร้างอนาคตอะค่ะแต่บางทีอะค่ะคุณก็ต้องอย่าลืมที่จะเอาใจใส่คนรอบข้างไว้ด้วยนะคะบางคนแบบเหนื่อยงานแล้วแบบลืมดูแลคนที่เรารักอะค่ะสิ่งสำคัญนะคะภาวะในการเป็นผู้นำของคุณมีนะคะต้องบางทีต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึงเนาะเพราะตามมองว่าถ้าเราอะค่ะไปแบบมันพูดตรงพูดแรงเกินไปความสัมพันธ์มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ toxic ได้แต่โดยรวมแล้วค่ะมันยังมี energy ของความรักอยู่ฉะนั้นรักยังมีเป็นพื้นฐานพยายามปรับพยายามจูนไปทางที่ดีการสื่อสารนะคะเรารู้อ่ะการดูดวงมาดูดวงล่วงหน้าค่ะเรารู้ว่าถ้าเราพูดตรงพูดแรงไปแล้วอาจจะกระทบจิตใจคนอื่นฉะนั้นนะคะถ้าเรามีสติเราตั้งสติตั้งแต่ต้นนะคะมันก็อาจจะทำให้เรื่องพวกนี้ไม่เกิดขึ้นกับเราได้เลยวันนี้อุปสรรคปัญหาอาจจะเครียดกับงานมาแล้วอาการเหวี่ยงวีนมันอาจจะเป็นไปได้ง่ายพยายามรีลีสตรงนี้ออกแล้วก็มีปัญหาหรือว่าความเครียดอะไรค่ะลองปรึกษากับคนที่คุณรักก็ได้นะแต่มองว่าเพื่อพูดทุกอย่างมันจะผ่อนคลายบางทีเวลาเราเครียดแล้วเราไม่พูดเนี่ยคนรักอาจจะเข้าใจเราผิดหรือว่ามองว่ามันเป็นเรื่องอะไรมีอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกรู้สึกแบบไม่สบายใจได้หรือตัวเขาเองอะทำงานหนักอะค่ะแล้วเราก็มาเครียดวิตกกังวลสำคัญนะคะต้องพูดจาสื่อสารนะคะลองพูดลองคุยกันดูปรับจูนเข้าหากันได้ค่ะมันไม่ได้มี energy ของการเลิกกันหรือมีมือที่สามแต่มันเหมือนกับว่าความเครียดเข้ามาสะสมเพราะว่างานของเราอ่ะมันมันเข้ามาแบบถาโถมเนาะมันทำให้ เวลาในเรื่องของความรักมันน้อยเกินไป พยายามใส่ความรักความหวานนะคะ ส่งความหวังดีปรารถนาดีเข้าหากันนะคะ ผ่อนคลายกันไปมันก็จะดีขึ้นได้ค่ะ ในด้านของสุขภาพเดือนนี้นะคะ ระวังอาการปวดข้อบ่าไหล่นะคะ อาการความเครียดวิตกกังวลค่อนข้างสูงอาการนอนไม่หลับนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสในการที่แบบผ่าตัดนะคะ เป็นช่วงพักฟื้นต่างๆเนาะ แต่ผ่าตัดเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เอ่อผ่าตัดใหญ่อะไรเนาะ มันอาจจะเป็นการทำศัลยกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าได้นะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นได้ค่ะ บางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรนะคะ ฉะนั้นอ่ะถ้าเราอยากมีลูกมีบุตรอะค่ะ พยายามรักษาเรื่องความเครียดไว้ด้วยนะ บางทีเราเราแบบเครียดมากค่ะ มันมันเหมือนอาจจะกระทบกับเรื่องของลูกในท้อง หรือว่าความรู้สึกของแบบเด็กที่อยู่ข้างในนะคะ ก็ความเครียดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูแบบเล็กๆนะ แต่พอถึงเวลาแล้วร่างกายมันจะรวนนะคะ พยายามดูตรงนี้ไว้ได้ มีเวลาให้พักฟื้น มีเวลาให้นอนนะคะ ให้นอนค่ะ มันจะทำให้ดีขึ้นได้นะคะ ภาวะเรื่องของสายตานี่ก็ต้องระวังไว้นะ การที่แบบดูหน้าจอคอมนานๆ ทำให้เราตาแห้งอะไรต่างๆเนี่ย ก็หรือปัญหาสายตาต่างๆ ก็ระวังตรงนี้เอาไว้นะ อย่าหักโหมแล้วก็เครียดมากเกินไปเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมันกระทบเรื่องอื่นเนาะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญลงศพนะคะ การทำบุญกับแม่และเด็กต่างๆนะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับเราค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ